ฮะ อยากโดนมีดใช่ไหมล่ะ กูก็มี กลับมานี่นะ แม่งเอ้ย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  โคโจอย่าด่าคอมโด ทำไมล่ะคะคุณทำไม่โอกะ พวกคุณนี่เชื่ออ่อนจังเลยนะคะ ผมนึกว่าคุณจะช่วยผมซะอีก กูกลัวเมีย อืมโคโจชินาบุก็เนียนนะเนี่ย มองไม่เห็นใช่ไหมอ่ะ ฉันช่วย อ่า อืม เฮ้ เอ๊ะ อะไรเนี่ย หืม พวกนายหัวเราะอะไรกันเนี่ย ไม้ตายอะไรเนี่ย <laughs> ดิฉันรักคุณโทมิโอกะมากค่ะ ฉันก็รักเธอ นี่เหรอส่งสัญญาณแบบใหม่ ไอหมูป่า อะไร เฮ้ย อย่ามายุ่งกับฮันจิโร่ เอ่ม <laughs> คุณนี่น่ารักจังเลย อย่ากรีด คุณซาเนมิคะ กินข้าวจะหาดเดี๋ยวก็ไม่หาย เอ๊ะ <laughs> ขอบคุณนะจ๊ะ มึงไม่ได้นอนแน่นอน เอ้ยตายดิฉันทำอะไรเนี่ย ชีเนบุจัง ป้อนผมหน่อยครับ เอ๊ะ <laughs> งั้นคุณโดมาอ้าปากสิคะ ได้จ้า อ่า บอกเลยว่ากินป๊อกกี้แล้วก็เจ็บคอเลยนะ เย้ เออ นี่มันโซโล
โซโล
อันนี้คุณเกนยะ ขอบใจนะ มึงมายุ่งอะไรกับน้องชายกู เออ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ <laughs> มึง อย่ายุ่งกับเมียฉัน คุณดูน่ารักจังนะครับ เออ ผมเป็นผู้ชายนะครับ <laughs> ออกจากกับเมียพวกเราซะ ฮะ ไมเคิลแจ็คสันมาแล้วสินะ พร้อมหรือยัง พี่น้อง พร้อมครับง่ำเอ๊ะ อืม งั้นกินพี่แทนแล้วกัน ไม่ไม่เอา กินเองไม่เป็นหรือไง ก็วันนี้หนูก็ต้องมาขอโทษด้วยค่ะที่หายไปนาน เนื่องจากว่าเป็นการเรียนออนไลน์ค่ะ ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะที่ติดตามหนูเยอะมาก ขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ